นี่ครับ นี่ก็มา ติดระบบใหม่นะครับ อันนี้เป็น Duo พี ซี Stream นะครับ ตัวนี้เป็นคอม Stream ส่วนอันนี้เป็นคอมเล่นเกม ก็ใช้โปรแกรม Synergy นะครับ ในการเลื่อนเมาส์ผ่านได้ทั้งสองคอมพิวเตอร์ นี่ เมาส์อยู่นี่นะ ปึ๊บ เลื่อนมาปึ๊บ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  แล้วมันก็จะมาโผล่นี่ ชึ่ง โอ้โห นี่ก็เลื่อนมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสองเครื่องนี้สามารถแบบว่า sync กันได้นะ sync sync เมาส์กันได้ก็คือมีเมาส์คีย์บอร์ดเดียว แต่ว่าวิ่งผ่านสองเครื่อง ระหว่างเครื่องนี้กับเครื่องนี้ ก็ก็ดีนะครับ ตรงนี้เป็นสเปคอ่า ไอ สาม สองพันหนึ่งร้อย แรมแปดกิกนะครับ เอาปล่อย stream ได้ก็ เจ็ดสองศูนย์ สามสิบ เฟรม พอประมาณ มันก็ไม่ frame rate ไม่ตกนะ ไม่ไปตีกับทางคอมที่ใช้หลักอยู่ สเปคที่ใช้หลักอยู่นะครับ เป็นตัว ไอ ห้า สองหกห้าศูนย์ ครับ แรมแปดกิก นี่ การ์ดจอเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ Super ส่วนเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนเมาส์มาแป๊บหนึ่ง เครื่องนี้ใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ แรมแปดกิก อ่า เป็น ไอ สาม สองพันหนึ่งร้อย นี่นะครับ สองเครื่อง ก็มาแชร์ให้ดู นี่ ติดเราเตอร์ไว้ข้างบนนะ แล้วก็นี่เป็นปลั๊กไฟ นี่เป็นโคมไฟครับที่ใช้ ส่วนนี้เป็นกล้อง WEBCAM แบบที่อยู่ตรงริมผนัง ส่วนนี้เป็น MixER ที่ใช้จ่ายไฟให้ไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ บี เอ็ม แปดร้อย เอา pop shield ออกก่อน นี่ ไมค์ บี เอ็ม แปดร้อย ครับที่ใช้อยู่ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ ก็ใส่ตัวครอบไป แล้วก็ pop shield มาปุ๊บ ก็ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> โปรแกรมช่วยครับ เมาส์คีย์บอร์ดตัวเดียวบังคับได้สองเครื่อง ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ช่วยได้มากเลย ปกติก็ต้องมีเมาส์คีย์บอร์ดสองอันใช่ไหมอันนี้ผมก็ต่อแค่แค่สายจออย่างเดียว นี่ไม่มี ยู เอส บี เลย ต่อสายเน็ตสายจอบังคับได้สองเครื่อง สบายสบายชิวๆนะครับ นี่ เราใช้งานผมก็จะเปิดนี่ขึ้นมา เปิด XSplit ขึ้นมา นี่ เมาส์ไปไหนละ แป๊บนึงนะ มันต้องรอแป๊บนึงนะ ช่วงเนี้ย แบบว่าให้เมาส์มันขยับได้ เมาส์มันจะยังไม่ทะลุไป เพราะมันจะให้กด yes no okay ตรงนี้ก่อน โอเค มาแล้ว ผมทะลุมาได้แล้ว ผมก็เปิด XSplit ไว้เครื่องนี้นะครับ ไว้สำหรับการสตรีม ใครจะเปิดเป็น โอ บี เอส ก็ได้นะครับ ใช้สำหรับการสตรีม ส่วนเครื่องนี้ก็เปิดโปรแกรม XSplit เหมือนกันนะครับ ส่งภาพให้อีกเครื่องหนึ่งผ่านโปรแกรม เอ็น ดี ไอ นะครับ ผ่านสายเน็ต นี่ ผ่านสายเน็ตที่ใช้ตัว Switch Hub ตัวเดียวกัน ผมก็จะลองนะครับ ส่งภาพไปที่อันนู้น ขอปิดกล้องก่อน ของนี้ก็เปิดโปรแกรม XSplit เหมือนกันนะครับ ปกติต้องใช้การ์ด capture ใช่ไหมส่งภาพจากอันเนี้ยไปไปคอมเครื่องเนี้ยเราต้องมีการ์ด capture มาใส่แต่นี่ไม่มีนะ มีแค่การ์ดจอเฉย วิธีการส่งภาพเราก็จะส่งผ่านสายแลนไปเลย ผ่านโปรแกรม เอ็น ดี ไอ ว่าทำไม อ๋อ นี่ผมไปโผล่อีกจอหนึ่งนะ ผมต่อไว้สองจอ ก็คือ จอเนี้ยใช้สอง input เดี๋ยวขอขอถอดสายจอก่อน บางทีผมไม่ได้เปิดคอม stream ผมก็จะ ก็จะใช้อีกจอหนึ่ง ภาพมาแล้ว ผมก็จะส่งภาพนะครับ ผ่าน นี่ครับ Playout เอ็น ดี ไอ Live Stream ปึ๊บ Playout ไปแล้ว ภาพก็จะมาโผล่นี่นะ นี่ ตอนนี้ภาพมาโผล่แล้ว ขอปิดกล้องแป๊บ โอเค นี่ครับ ภาพก็จะมาโผล่นี่ละ พอผมทำอะไรเครื่องนี้ภาพมันก็จะไปโผล่อันนู้น เดี๋ยวถ่ายให้ดูยังไงดี ชึบ นี่นะครับ เปิด YouTube ขึ้นมา เปิด YouTube นี่นะครับ ภาพมันก็จะไปโผล่สองเครื่องพร้อมกัน ผ่านโปรแกรม เอ็น ดี ไอ ก็ลองเปิด วินเคก็ได้อะผมไม่มีเสียงอยู่แล้ว นี่นะครับ มันก็จะไปโผล่สองเครื่อง ในเวลาเดียวกัน โดยไม่ต้องมีตัว การ์ด capture นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ